ก็สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนที่ ห้าสิบสอง นะครับ นครลำปางปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้เปลี่ยนสถานีต้นทางนะครับ เป็นนครลำปางนะครับ ไม่ใช่เชียงใหม่นะครับ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ดินสไลด์แล้วก็ น้ำกัด เซาะหินรองรางนะครับ ช่วงขุนตาล นะครับ ก็เลยทำให้ครับขบวนนี้ครับเปลี่ยนต้นทางนะครับ จากเชียงใหม่เป็นนครลำปางนะครับ วันนี้ได้รถจักร คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองสามสามทำขบวนนะครับ ก็ ในนามของแอดมินเพจรถไฟในปันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ในการปฏิบัติงาน ในทุกๆสายในทุกๆเส้นทางนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวแอดขอโดยสารขบวนที่ ห้าสิบสอง เข้ากรุงเทพอภิวัฒน์กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ